ครับก็อยู่กับ Cx8 นะครับ มาไกลจากระยองเลยครับ ตัวนี้เป็นรุ่น S นะครับ ก็คือเป็นรุ่นแรกที่ยังไม่มีฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ก็มาติดฝาท้ายไฟฟ้าเป็นเกรด โอ อี เอ็ม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เสียงจะนุ่มกว่าของแท้ด้วยซ้ำนะครับ นี่นะครับ เตะได้ทั้งเปิดและปิดนะครับ ตัวนี้ก็ใช้คู่กับสวิตช์แท้ได้นะครับผม นี่ก็เปิด อันเดิมได้นะครับ อ่า แล้วก็ ตัวนี้ก็จะมีเนี่ยครับปุ่มปิดอยู่ อ่า นี่นะครับ ส่วนเดี๋ยวตัวนี้ก็จะสามารถใช้ตัว อ่า ปุ่มข้างหน้าได้ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องซื้อตัวนี้มาใส่ก่อนนะครับ เราก็เดินระบบไปหมดแล้ว คราวนี้คันนี้ก็ติดตั้งระบบพับกระจกออโต้ด้วยนะครับ อ่า นี่นะครับ กดล็อกพับนะครับ กดปลดล็อกกลางนะครับ เอ้ย กดปลดล็อกไม่กลางครับผม ลืมไป อ่า ทำไมถึงเลือกแบบปลดล็อกไม่กลาง เพราะถ้าเรากดปลดล็อกกลางเนี่ย กระจก มันก็จะพังบ่อย เวลาเรามาเข้ามาเอาของใช่ไหมครับ เข้ามาของห้ารอบ กระจกนี้ก็เข้า เอ่อ กลางเข้ากลางออกห้ารอบอย่างเงี้ย มันก็จะเสียบ่อยนะครับ แต่ของเราเนี่ยสามารถสลับไปได้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็สลับกลับมาเป็นกดปลดล็อกแล้วกางก็ยังได้ครับ โอเค ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับที่เพจ Mz Story ครับผม